ต้องบอกว่าครั้งแรกที่เริ่มต้นธุรกิจเนี่ยเป็นวิกฤตที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะว่าสินค้าของเราเนี่ยเป็นสินค้าที่ยังใหม่สำหรับผู้บริโภคในประเทศไทย ตอนนั้นเนี่ยต้อง educate ให้กับคนส่วนใหญ่รู้จักถึงเรื่องของ Apple Cider เรื่องของออร์แกนิก ซึ่งตอนนั้นออร์แกนิกเนี่ยในประเทศไทยหรือคำว่าเกษตรอินทรีย์เนี่ยคนรู้จักน้อยมาก เป็นอะไรที่เรียกว่าท้าทายสำหรับเรามากที่จะผ่านจุดนั้นไปได้ค่ะ ก็ใช้ความอดทนเป็นหลักตอนนั้นนะคะ ทั้งเรื่องของการที่จะต้องให้ข้อมูลคนส่วนใหญ่ให้รู้ว่าออร์แกนิกกินดียังไง อาหารสุขภาพเป็นยังไงอะไรต่างๆ หรือแม้แต่หลาย ๆ ผลิตภัณฑ์ของหลิงเนี่ยไม่ว่าจะเป็น apple cider หรือครีมธัญพืชที่น้ำมันแยกชั้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่เราต้องให้ข้อมูลกับลูกค้าของเรา ก็ใช้ความอดทนอย่างมากในการผ่านจุดนั้นไปได้ค่ะ เราจะให้น้ำหนักในส่วนของคุณภาพของสินค้าของเราเป็นที่หนึ่งเลยนะคะ คืออย่างเช่นเนี่ยตอนแรกเนี่ยจะเห็นว่า เรามีครีมธัญพืชเป็นตัวงาก่อน แล้วค่อยมามี peanut butter ทั้งที่ครีมถั่วหรือ peanut butter เนี่ยเป็นอะไรที่ common มากกว่าครีมงา แต่ว่าที่หลิงยังไม่ออกตัวผลิตภัณฑ์ peanut butter ต้องบอกว่าเพราะว่าตัวถั่วเนี่ยเป็นอะไรที่ถ้าคุณภาพไม่ดีจะสามารถเกิดอัลฟาท็อกซินได้ ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าคุณภาพเป็นอะไรที่หลิง concern ที่สุดในส่วนของการจะมาเป็นผลิตภัณฑ์ของเราค่ะ สินค้าอาหารอันนั้นเนี่ยเราจะต้องทานเองก่อน คือถ้าเราทานเราถึงจะเอามาจำหน่ายให้กับผู้บริโภคในประเทศไทยหรือต่างประเทศ เราจะไม่ขายในสิ่งที่เราไม่ทาน เรื่องแรกเลยหลิงอยากให้ดูเรื่องของมาตรฐานโดยทั่วไปอย่างเช่นอย. GMP หรือHACCP นะคะ อันนี้เป็นมาตรฐานของเรื่องของอาหาร นอกจากนั้นเนี่ยในเรื่องที่หลิงอยากจะแนะนำก็จะต้องเป็นแบรนด์ที่มีความมั่นคง หรือมีความน่าเชื่อถือนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะบอกได้ถึงเรื่องของคุณภาพของสินค้านั้นๆ ต้องบอกว่าเราก็มีการลองผิดลองถูกกันมานะคะ คือที่ผ่านมาเนี่ยตัวหลิงเองก็เคยสุดโต่งมาสุดๆเหมือนกัน อย่างช่วงที่เริ่มทานไม่ทานเนื้อสัตว์ตอนวัยรุ่นเนี่ย ก็ถึงขั้นไม่ทานน้ำมันเลย คือถ้าเกิดใครผัดอะไรมาเราก็จะเอาน้ำร้อนมาวาง แล้วก็ล้างผักกับน้ำร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาหารทุกอย่างเนี่ยเราจะต้องทานให้มันสมดุลอย่างเช่นถ้าเราไม่มีน้ำมันเลยเนี่ยร่างกายของเราก็จะขาดตัวที่จะไปสร้างฮอร์โมนต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราสุดโต่งไปด้านใดด้านหนึ่งก็ไม่ดี สำหรับหลิงนะคะการดูแลสุขภาพเนี่ย เรื่องอาหารก็เป็นเรื่องสำคัญอันดับที่1เลยก็คือ ตัวหลิงเองปัจจุบันเนี้ยก็ไม่ทานเนื้อสัตว์นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าพอเราไม่ทานเนื้อสัตว์เนี่ยเราก็จะมามองแล้วว่าอาหารที่เราทานเนี่ยจะทานยังไงให้ครบนะคะอย่างเช่น ไม่ว่าจะโปรตีนหลิงก็จะเลือกถั่วหลากหลายเช่นถั่วแดงถั่วดำหรือถั่วลูกไก่อะไรต่างๆเนี่ยหรือเทมเป้เพื่อมาสลับหรือเต้าหู้เนี่ยเพื่อมาสลับทานให้ได้โปรตีนที่ครบหลิงจะค่อนข้างเน้นเรื่องของอาหารโดยเลือกให้สมดุลนะคะเรื่องที่2ก็จะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายซึ่งหลิงจะมีการโยคะตอนเช้าตั้งแต่ตื่นมาเนี่ยเป็นหลัก แล้วก็เรื่องที่3เนี่ยอยากจะบอกว่าจิตใจสำคัญมากทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะโกรธใครได้ง่ายๆหรือว่าเสียใจไปได้ง่ายๆแต่ถ้าเรามีสติเราก็จะรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาว่าเราทำอะไรผิดถูกหรือโมโหกลับมาที่เดิมได้อย่างรวดเร็วการออกกำลังกายการทานอาหารที่ดีแล้วก็การรักษาจิตใจสำคัญมากค่ะ